สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับผม กับช่องพูดน้อยต่อยหนักครับผม มื้อนี้ก็สิมาสรุปเลขบนครับผม สรุปเลขบนเนาะครับผม มื้อนี้วันที่ 25 แล้วครับผม มาสรุปเลขบนครับผม สรุปเลขบนว่าจะมีตัวไหนมั่งครับผม หลักสิบหลักหน่วยนะพี่น้องเนาะ แล้วก็จับคู่ครับผม มาเบิ่งกันครับผม สรุปแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกประเภทเด้อพี่น้อง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม เพื่อจะจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะพี่น้อง <coughs> มาดูกันหลักสิบหลักหน่วยครับผม หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับผม สรุปเลขบนครับผม มาเบิ่งกันพี่น้อง สรุปเลขเด่นบน เด่นบนครับผม สรุปเลขเด่นบนเด้อพี่น้องเด้อ เลขเด่นบน คือสิบ่ตาลายนะพี่น้องเนาะ กระดาษมันน้อยไปหน่อยครับผม ว่าจะมีตัวไหนมั่ง หลักร้อย ร้อยบน โอ้ย ปากกาก็สิเบิดครับผม ร้อยบน 10 บน หน่วยบนครับผม หลักร้อยมี 0 4 0 4 5 เด้อพี่น้อง หลักร้อย 0 4 5 หลักสิบ 6 มี 6 กับ 8 ครับผม หลักสิบครับผม หลักหน่วย หลักหน่วย มี 5 มี 9 ครับผม มี 5 มี 9 เด้อพี่น้อง หลักหน่วย มีหลักสิบ หลักสิบ หลักหน่วยครับผม แล้วก็จะมาจับคู่ให้ครับผม นี่ครับผม ก็จะมาจับคู่ วิ่งบน เลขวิ่งไปก่อนครับผม วิ่งบนงวดนี้ วิ่งบนได้ 3 กับ 4 เด้อพี่น้อง วิ่งบนได้ 3 กับ 4 นะครับผม งวดนี้ 3 กับ 4 นี่จิกก็อยากแห้งพี่น้อง 3 กับ 4 วิ่งบน จับคู่ จับคู่ก็จะมี <coughs> จับคู่ครับผม จับคู่ 065 จับคู่ 065 จับตามนี้ได้อพี่น้อง หลักร้อย แล้วก็จะมี 489 ครับผม 489 5 569 ครับผม จับอันนี้ก็ได้พี่น้อง จะมี 569 ครับผม 569 จับเอานี่หลักนี่นะพี่น้อง หลักสิบหลักหน่วย หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับผม ผมจับให้แค่นี้ครับผม จับให้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ ตัดเล่นเอาครับผมเนี่ย จับเอาในนี้ได้ครับผม หลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ นี่ครับผม หลักสิบหลักหน่วยครับ หลักสิบหลักหน่วยบน หลักร้อยบนได้ 0 4 5 หลักสิบบนได้ 6 ได้ 8 ครับผม หลักหน่วยบนได้ 5 ได้ 9 ส่วนเลขวิ่งได้ 3 จับให้สามหางครับผม สองตัวก็ตัดเล่นเอานี่พี่น้อง สองตัวตัดเล่นเอาในเลขท้ายนี่ครับผม สองตัวบนเนาะครับผม บนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ บนอย่างเดียวนี่ครับผม หลักร้อยบนได้ 0 ได้ 4 ได้ 5 หลักสิบบนได้ 6 ได้ 8 ตามสูตรครับผม หลักหน่วยได้ 5 กับ 9 ครับผม ตามสูตรพี่น้อง ตามสูตรนี่ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ก็เป็นเพียงแนวทางแหละพี่น้องเอ้ย เอาไปวิเคราะห์เบิ่งกับอาจารย์ท่านอื่นๆ ครับผม ตัวเด่นครับผม ตัวเด่นหลักหน่วย ไอ้หลักสิบครับผม ตัวเด่นหลักสิบ ตัวเด่นหลักสิบ มีตัวรองครับผม หลักหน่วย หลักร้อยนี่ 0 ครับผม ตามนี้พี่น้อง ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางครับผม เป็นเพียงแนวทาง ให้เป็นเพียงแนวทาง เอาไปวิเคราะห์เบิ่ง แนวทาง มื้อนี้ลงคลิปวันที่ 25 นะครับผม วันจันทร์ที่ 25 25 เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็สรุปเลขหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยบน เลขเด่นบนได้พี่น้อง นี่ครับผม จับเอาได้พี่น้อง นี่จับได้ หลักร้อยก็จะมีเนี่ย มี 0 มี 4 มี 5 หลักสิบก็จะมี 6 มี 8 หลักหน่วยก็จะมี 5 มี 9 ครับผม ก็ตามสูตรพี่น้อง ตามสูตร <coughs> ตามสูตร ถ้ามักกะจัด ขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่ากัน มันก็มีเข้ามีหลุด เลขวิ่งเลขคำนวณนี่ครับผม ถึงหลุดมันก็ยังมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ถึงหลุดไปมันก็งวดต่อไปมันก็เข้าคือเก่าครับผม เพราะเลขมันจะลั่นไปเรื่อยครับ มันจะลั่นตามเลขไปเรื่อยครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอครับผม แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง นี่ครับผม บาง FC เพิ่นกับบางคนเพิ่นก็สิแคปหน้าจอ ก็บ่ได้แคปหน้าจอครับผม นี่ครับผม แคปหน้าจอ นี่ครับผม ก็ตามนี้แหละพี่น้อง เลขบน ลืมลงวันที่ครับผม เลขบน ของวันที่ 1 เนาะครับผม วันที่ 1 1 เมษายนนี่ครับผม ให้เอาไปวิเคราะห์เป็นเพียงแนวทางครับผม ทางช่องก็บ่สนับสนุนการเล่นการพนันเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ครับผม หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับผม แคปหน้าจอครับผม ตามนี้ครับผม คลิปนี้ครับผม ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ